เรียนท่าน ประธาน สภาที่เคารพและก็ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ โดยเฉพาะผ่านไปถึงท่านที่ ได้ให้ข้อคิดเยอะ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยว่า สิ่งที่ท่านได้พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เกือบจะ พูดทุกเรื่องนะครับแล้วก็ทุกประเด็นที่คนเข้ามาพูดในวันนี้นะครับใน2วันนี้ แต่ผมอยากจะเข้าประเด็นนะครับประเด็นที่เป็นเรื่องที่ คิดว่า ประชาชนอยากจะฟัง เพราะข้อสรุปแล้วดูเหมือนทุกอย่างมันแย่ แล้วก็ประชาชนไม่ควรจะคาดหวังอะไรบ้าง ผมก็ก่อนที่จะไปสรุปว่าอยากจะสรุปว่าประชาชนต้องมีความหวังครับ ประเทศจะต้องมีความหวังครับถึงแม้ว่ามันจะยากลำบากแค่ไหน ดังนั้นผมขอจะเริ่มด้วยนะครับผมเห็นด้วยกับสิ่งที่ท่านพูดอะไร ผมเห็นด้วยครับเศรษฐกิจไม่ดี ไม่เถียงครับเศรษฐกิจไม่ดีและไม่ดีจริงๆไม่ใช่ดีไปเดี๋ยวประดาวนะไหมไม่ดีมาอย่างยาวนาน เพราะท่านก็กล่าวมาแล้วในอดีตเราเคยรุ่งเรืองแล้วก็ดีเพราะอะไร ดีเพราะจังหวะดีเพราะความฟลุกแต่ผมว่าไม่ใช่นะครับ ดีเพราะเรื่องต่างๆที่เราได้ทำลงไปในอดีต และสอดคล้องกับเหตุการณ์โลกวันนี้ นะครับดังนั้นผมก็เลยอยากจะเรียนว่าเมื่อเศรษฐกิจไม่ดี ไล่มาเลยฮะไล่มาตั้งแต่พืชผลเกษตรไม่ดีเดี๋ยวผมก็จะพูดเรื่องผลเกษตรนิดหน่อยว่าถ้ามันไม่ดีแล้วเราจะทำยังไงครับเราจะมีทางเลือกอะไรบ้าง นะครับพูดถึงเรื่องการลงทุนอุตสาหกรรมไม่ดีเพราะเราสู้เขาไม่ได้เรามีการลงทุนใหม่เป็นเรื่องนวัตกรรมก็สู้ไม่ได้นะครับเราไม่มีคนที่จะดูแล้วก็ไม่ได้ ทำอะไรมากนอกจาก Data Center นะครับสิ่งที่มีอยู่การลงทุนภาครัฐ แน่นอนครับ เบิกจ่ายช้าเหลือเกินนะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วปีนี้ตั้งความหวังไว้ 75% หรือจะขึ้นไปถึง 8% มันเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตาม แล้วก็เรื่องการส่งออกนะครับการส่งออกเนี่ยจริงๆแล้ว มันตัวเลขมันก็ขึ้นจริงนะครับแต่ว่าผมก็มีข้อสังเกตครับว่ามันเป็นการส่งออกของที่ เราคิดว่าทำให้เศรษฐกิจมันไม่ดีหรือเปล่าเพราะสินค้าที่เราส่งออกเนี่ยมันมี value added น้อย ซึ่งถ้าดูแล้วก็พืชผลเกษตรนะครับที่เราส่งออก value added น้อยก็คือสิ่งที่เราส่งออกไปเนี่ยเมื่อเทียบกับต้นทุนไม่ดีสิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็น แต่อย่างไรก็ตามนะครับทั้งหมดที่พูดมานี้เนี่ยทั้งหมดนั้นท่านจะไม่บอกว่า ไม่ดู GDP ไม่ได้ เพราะพื้นฐานของ GDP นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นภาษาวิชาการก็หมายถึงถ้าผมจะพูดแบบภาษาทั่วไปนะครับไปถึงพี่น้องทางบ้านก็คือ การที่ GDP ดีก็คือหมายถึงประชาชนต้องกินดีอยู่ดีครับ มีกำลังซื้อมีกำลังบริโภคทีนี้ถ้าเราลองไล่ไปคนจะมีกำลังซื้อกำลังบริโภคแปลว่าอะไรครับก็ต้องมีการจ้างงานครับ มีการลงทุนส่วนตัวครับมีรายได้ครับนั้นการที่จะมีสิ่งเหล่านั้นได้ก็แปลว่าในประเทศโจทย์ออกมาก็คือต้องมีการลงทุนที่เหมาะสม ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปพูดเรื่องการลงทุนว่ามันเป็นอย่างไรนะครับทำไมเราถึงจะมีความหวังหรือไม่มีความหวัง จากการลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยทุกๆเกือบทุก sector นะครับส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพื่อการบริโภคภายในประเทศส่วนที่เหลือจากกำลังการผลิตเนี่ยก็จะส่งออก ดังนั้นส่วนหนึ่งก็จะไปสร้างความกินดีอยู่ดีเพราะส่งออกนั้นก็คือพื้นฐานหนึ่งก็มาจากการลงทุนนั่นเองนะครับแล้วก็มีการส่งออกเป็นพื้นฐานของการจ้างงานนำไปซึ่งการรายได้และกินดีอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า GDP นี้ยังมีความหมายอยู่เป็นสากลที่เขาวัดกันเพราะมันหมายถึงการกินดีอยู่ดีครับ ทีนี้ถ้ามานั่งดูว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ดีจริงๆครับเพราะเราเติบโตแค่ 1.9% มาเป็นเวลายาวนานถัวเฉลี่ย ไม่ดีจริงๆครับ แต่ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าการที่มันไม่ดีนี่มันเกิดจากพื้นฐานของโครงสร้างการลงทุนของโครงสร้างพื้นฐานของโครงสร้างการที่เรามีความพร้อม สำหรับสินค้าที่มีมูลค่าดีเพื่อการส่งออกอันนั้นมันไม่ได้สามารถจะแก้ในปีเดียวหรือครึ่งปีได้มันเป็นปัญหาต่างๆที่ตามมานะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็คงจะต้องแก้ไขดังนั้นผมก็อยากจะเรียนว่าถึงจะไม่มีความหวัง GDP ที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าเราจะดูจาก 1.9 แล้วเอา 2.5 นะครับ เราก็จะรู้ว่ามีการเติบโตขึ้นมาประมาณ 30% ละ นะครับถึงแม้มันจะไม่เท่ากับประเทศอื่นที่เขาได้ 5-6% ก็ตามแต่เราก็ได้ตั้งเป้าว่าไปปีนี้เนี่ยนะครับเราควรจะต้องผลักดันให้มันไม่ต่ำกว่า3นะครับก็คือขึ้นไปอีก 20% โดยประมาณจาก 2.5 อันนั้นก็คือความหวังนะครับเราจะไม่ตั้งไม่ได้แล้วเราจะไม่สู้มันก็ไม่ได้ ทีนี้ถ้าถามบอกว่าแล้วเราทำไมถึงจะคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นนะครับใน 3% ที่เราต้องให้บวกก็เพราะอะไรครับ เพราะเราก็ดูแล้วจากผลการศึกษาของแบงก์ชาติก็บอกแล้วว่าเศรษฐกิจค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆมันก็เติบโตขึ้นมาจริงแหละครับแล้วมันการเติบโตขึ้นมาเป็นลำดับขั้นเนี่ยถ้าเราแยกเป็น quarter เราก็เห็นว่า 2.5 ที่มา2 quarter สุดท้าย ก็คือ 3% และ 3.2 ก็คือ 2.5 6 เดือนสุดท้ายที่ผ่านมาเนี่ยเราโตประมาณ 3.1% โดยประมาณ ถึงแม้มันจะยากนะด้วยความลำบากขึ้นมา 3.1 เพราะเราก็คิดว่าเราต้องใช้อาศัยโมเมนตัมตัวนี้นะครับในการจะผลักดันให้มันอยู่ที่ใน2 quarter สุดท้ายก็คือ 3 แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ 3 โดยเป็นโมเมนตัมเดิมเนี่ยเราก็คิดว่าต้องมีตัวอะไรที่จะผลักดันให้มันเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเครื่องจักรต่างๆมันก็จะ เหมือนเดิมทีนี้ผมก็อยากจะมาไล่นะครับในเรื่องที่พูดถึงเรื่องการเกษตรผมยอมรับครับว่าเรามีการส่งออกเนี่ยซึ่งผมก็ขอยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวแล้วกันเพื่อจะใช้เป็นแนวทางการแก้ปัญหาระยะยาว ยกตัวอย่างเช่นเรื่องข้าวเนี่ยนะครับเราส่งออกเยอะเหลือเกิน เราเคยส่งออกมากกว่าบริโภคภายในประเทศ แล้วราคาที่เราส่งออกนะเกือบจะเท่ากับต้นทุนหรือเสมอกับต้นทุนความหมายคืออะไรครับราคาส่งออกเนี่ย กับราคาที่เกษตรกรผลิตเนี่ยเกือบจะเท่ากันเลยในข้าวบางพันธุ์แปลว่าเราส่งออกในสิ่งที่เราไม่มีกำไรเหลือเลย นะครับแปลว่าเราเท่าทุนแล้วเราจะผลิตทำไมนั่นคือคำตอบเป็นคำตอบที่ดีว่าเราจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยให้เหมือนในอดีตไหม ผมก็ย้อนหลังไปหน่อยนะครับย้อนไป10 ปีที่แล้วเนี่ยเราเคยผลิตข้าวสาร ได้ถึง21ล้านตัน เราบริโภคแค่9เอง เราส่งออก12มากไปครับยิ่งส่งออกมากยิ่งแย่ถ้าราคาที่ส่งออกเนี่ยมันสูงกว่าต้นทุนเล็กน้อยหรือเท่ากับต้นทุนก็แปลว่าเราทำงานฟรีครับ แล้วเราจะมานั่งทำงานฟรีได้อย่างไร อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยในขณะนี้ การผลิตเหลือ17ล้านตันการบริโภคขึ้นมาเกือบเกือบ11ล้านตันก็แปลว่าเรายังเหลืออยู่6ล้านตัน นะครับก็แปลว่าเราก็ผลิตของที่เยอะและส่งออก6ล้านตันโดยที่เราไม่มี value หรือมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเอาง่ายๆเลยครับเราส่งออกข้าวไปเนี่ยเราจะส่งออกข้าวในราคาที่ต้นทุนสูงไปทำไมดังนั้นคำถามก็คือว่าจะต้องทำสองอย่าง ก็คือสิ่งที่เราจะต้องลดนะครับก็คือว่าเราต้องใช้พื้นที่ปลูกให้น้อยลง และนำพื้นที่ปลูกเหล่านั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นในที่ที่เรายังขาดอยู่ ดังนั้นถ้าเราคิดว่าถ้าเราบริโภค11ล้านตันเนี่ยนะครับผมก็ไม่คิดว่ายอดมันจะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ดังนั้นสมมุติว่าถ้าเรามาคิดว่าเราจะผลิตให้มันได้สัก14ล้านตันตั้งเป็นเป้าไว้นี่คือโครงการระยะปานกลางระยะยาวที่จะต้องทำ และเราก็เชื่อว่าเมื่อเราลดไป3ล้านตันเนี่ยนะครับจะคิดเป็นพื้นที่ปลูกที่เราจะเหลือคูณด้วย4ครับง่ายๆ3ล้านตันคูณด้วย4ท่านจะเหลือพื้นที่เหลือ12ล้านไร่ คำถามโจทย์ที่ดีก็คือท่านจะ12ล้านไร่มาทำอะไร นะครับวันนี้เรากำลังทำการดูอยู่ว่าจะแมทกับอะไรก็ดีที่สุดก็คือสิ่งไหนที่เรานำเข้า เราก็ควรจะต้องผลิตเอง หรือปลูกเองโดยที่ดูว่าตัวนั้นเนี่ยนะเมื่อการปลูกเองแล้วต้นทุนเราเนี่ยนะครับสู้กับต่างประเทศที่นำเข้าโดยมีบวกค่าขนส่งไหมถ้าได้ก็ทำยกตัวอย่างตัวแรกนะครับก็คือข้าวโพดวันนี้ก็ราคา8บาท8บาท50ต่อกิโล ถ้าท่านมีดินที่ดีดูแลที่ดีก็ประมาณ 1,800 กิโลเพราะนั้นไร่หนึ่งท่านจะได้ประมาณ 15,000 16,000 วันนี้ก็คงอย่าไปปลูกข้าวดีไหมถ้าเรามีทำแผนอย่างนี้ประเด็นอยู่ว่าจะทำอย่างไรให้คนเข้าใจไม่ปลูกข้าวตรงนั้นนำไปซึ่งการปลูกข้าวโพดก็แปลว่ารัฐจะต้องดูแลครับอย่างน้อยโครงการ3ปี5ปีดูแลให้เขาหยุดปลูกแล้วไปปลูกอย่างอื่นเป็นต้น นะครับผมก็จะเล่าให้ฟังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะพึงทำนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เกษตรเนี่ยนะครับของทุกประเทศเนี่ยเป็นยุทธปัจจัยเป็นของจำเป็นของประเทศดังนั้นในหลายๆประเทศเนี่ยเขาก็จะดูว่ายังไงก็ตามนะไม่ว่าต้นทุนเท่าไหร่ยังไงเราก็ต้องปลูกนะครับเป็นความมั่นคงของประเทศดังนั้นหลายๆประเทศเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวเช่นญี่ปุ่น กิโลหนึ่งที่ผมเคยเรียนนะครับประมาณ200บาทต่อกิโลขณะที่บ้านเราขายอยู่ประมาณ 30-35 บาทต่อกิโล ทำไมเขายอมให้ขาย200บาทล่ะครับ เพราะเขาคิดว่าราคาข้าวที่ขึ้นไปนิดหน่อยเนี่ยสำหรับญี่ปุ่นแล้ว200เยอะแต่ของเราเนี่ยถ้าเพิ่มสัก5บาทเนี่ยนะครับชาวนาก็จะได้ข้าวเปลือกอีกตันละ 2,500 บาท เอาละคร่าวๆเท่านั้นเองผมก็หมายถึงว่าเราจะต้องมีการจัดระบบของราคาระบบของการปลูกและนอกเหนือจากนั้น11ล้าน ตันที่เราบริโภคแล้วถ้าเราจะเหลือสัก14เนี่ยนะครับผมก็อยากจะเรียนว่าอีกหน่อยพื้นที่ที่ปลูก14เนี่ยท่านคูณ4ก็64ล้านไร่ จริงๆ64ล้านไร่ถ้าท่านทำเรื่อง productivity เรื่องระบบน้ำให้ดีระยะปานกลางและยาวต่อไร่ควรจะดีขึ้นพันธุ์ควรจะดีขึ้นก็อาจจะลดพื้นที่ปลูกได้อีกหน่อยด้วยนะครับเป็นต้นดังนั้นผมก็อยากจะบอกว่าในเรื่องเกษตรเนี่ยยังไงเราก็ต้องดูเพื่อเพิ่มมูลค่าของการส่งออกแต่เลือกส่งออกเฉพาะสิ่งที่ดีกว่าต้นทุนในประเทศต้นทุนไหนสู้ไม่ได้ต้องปรับปรุงถ้าปรับปรุงแล้วยังไม่ได้ก็ต้องลดเป็นทำอย่างอื่นแทนนะครับ เรื่องที่สองก็เรื่องอุตสาหกรรมเราลงทุนในอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับยังไงซะเราจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมซึ่งเคยลงทุนนับ10ล้านล้านบาทในบ้านเราเนี่ยทีเดียวไม่ได้ เราทำมาตั้ง 40-50 ปีแล้วดังนั้นเราก็จะมานั่งดูว่าอุตสาหกรรมเรื่อง โครงสร้างเก่าเนี่ยมันยังคงอยู่แล้วก็ยังคงอยู่กับเราโดยเฉพาะใหญ่ๆอย่างลิ่งนะครับก็เรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ตัวนี้ยังไงซะก็สามารถที่จะอัปเกรดได้มันไม่เป็น ICE ฮะเหลือเครื่องยนต์สันดาปแต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีของไฮบริดมันใกล้เคียง แล้วมันจะขึ้นไปว่าวันนี้ถ้าเราเป็น plug-in hybrid เนี่ยนะเขากำหนดมาตรฐานและขั้นต่ำถ้าจะขายนะต้องวิ่งได้เฉยๆ80 กิโล นะครับแล้วก็ค่อยชาร์จก็กลับไปใช้น้ำมันถ้าวันหน้าทำขึ้นไปถึงได้120 กิโลผมก็ว่ามันความของ plug-in hybrid เนี่ยก็จะใช้น้ำมันเกือบไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับรถที่ไม่ได้วิ่งระยะยาวประการก็แปลว่าเทคโนโลยีนี้ก็กำลังวิ่งคู่มากับ EV ซึ่งจะต้องตัดสินกันอีกทีว่าไปทางไหนและนโยบายของเราวันนี้เราก็มาทั้งรักษาแพลตฟอร์มเก่ารถยนต์นะครับเราก็มีมาตรการแล้วผมก็ได้มีการคุยว่าทำอย่างไร ให้ supply chain ของรถยนต์ที่อยู่ตรงนี้รับพับเข้าไปไฮบริดที่มีประสิทธิภาพเนี่ยให้อยู่ได้ยกตัวอย่างเช่นรถกระบะครับทำไมจะต้องอยู่ ผมให้เรียนให้ท่านทราบนะครับในรถกระบะเนี่ยซึ่ง1ตันบวกลบเนี่ยหรือ 1,000 กิโลต่อ1คันเนี่ย วันนี้ยอดการขายอยู่ที่4ล้านคันในโลกนี้ แล้วก็มีความสามารถที่จะชาร์จครั้งหนึ่งก็ได้ไม่เกิน200กิโลโดยประมาณก็แปลว่ามันยังไม่ practical หรือมันยังไม่สามารถใช้ได้คนยังไม่นิยมดังนั้นถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยวันนี้ทุกคนยังไปใช้ ICE Hybrid อยู่ เพราะว่ามันขนได้ส่วนถ้าจะใช้เป็นรถไฟฟ้าเลยนะก็จะต้องเป็นขนาดขนสัก 300-400 กิโลแหละครับเป็นรถไปรษณีย์ขนส่งไปรษณีย์อยู่ในเมืองวิ่งน้อยดังนั้นจึงไม่ขายเยอะเพราะนั้นตัว กระบะขนาดกลางนี่ยังอยู่เพราะฉะนั้นเพื่อให้ท่านเห็นภาพกระบะขนาดกลางใหญ่หรือขนาดใหญ่วันนี้เนี่ยไปด้วยแบตเตอรี่ไม่ได้มีคนเถียงผมไม่จริงใส่แบตเตอรี่ใส่ได้ครับถ้าเป็นแบตเตอรี่ใหญ่บนพื้นฐานของการไม่ใช่ชาร์จแบตเตอรี่เป็นการต้องมีสถานีระยะทางวิ่งเช่น1,000 กิโลไปจอด3ที่แล้วรถไปจอดแล้วดึงแบตเตอรี่ออกถอดออกเอาของใหม่ใส่เข้าไปคือชาร์จข้างนอกซึ่งมันก็ไม่ practical วันนี้เขาก็ค่อยปรับปรุงอยู่ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่ารถขนาดใหญ่ขนาดกลางก็ยังต้องอยู่ใน ICE อยู่ก็ใช้ไฮบริดไปโดยสรุปผมก็หมายความว่า อุตสาหกรรมที่เราลงทุนแล้วมันไม่สูญหายไปเลยครับเราจะต้อง improve มันและทำให้มันได้คุยกับสภาอุตสาหกรรมสำหรับของใหม่แน่นอนครับมันกว่าจะเกิดวันนี้ EV มันก็ไม่ใช่ง่ายนะครับและผมก็คิดว่า Data Center ในแง่ของมันแล้วก็ไม่ได้สร้าง value added ในเชิงของการก่อสร้างในเชิงของการเก็บข้อมูลในเชิงของการทำ cloud ในเชิงของการทำ IA Computerize นะครับต่างๆเหล่านั้นมันจะมีประสิทธิภาพเมื่อเราสามารถที่จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ในเรื่องของ AI นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนสำหรับเรื่องนี้เพิ่นกใหม่เนี่ยท่านก็จะบอกว่าการให้บัตรส่งเสริมผ่าน BOI เนี่ยมันเยอะแต่จริงๆสิ่งที่ยังดูคือเม็ดเงินผมอยากให้ข้อสังเกตดังนี้ครับ การลงทุนใน BOI เนี่ยวันนี้มันมาเยอะมากๆเลยถ้าเราจะว่าไปแล้วมันเกิน 1.1 ล้านล้านในปีที่ผ่านมาแต่เราคัดออกครับมาสมัครเฉยๆยังไม่นับ มาดูได้บัตรยังไม่นับจนกระทั่งเราออกบัตรใบอนุญาตให้เขาเลยทั้งภาษีแปลว่าเขารับแล้ว วันนี้เหตุการณ์ตรงข้ามกับสมัยก่อนครับเมื่อก่อนนี้การลงทุนอุตสาหกรรมมันมีลักษณะเป็นเครื่องจักรดังนั้นกว่าจะใช้เม็ดเงินเนี่ยอยู่ที่ 3-5 ปีกว่าจะใช้หมดการลงทุนใช้มากเลยครับมาลงทุนแล้วกว่าจะเห็นผลทางเศรษฐกิจนะ 3-5 ปีแต่วันนี้ตรงกันข้ามครับสิ่งที่มาลงทุนวันนี้กลายเป็นว่าเขามาเร่งเรา นะครับเขาต้องการเร็วเพราะทุกคนเนี่ยต้องการต่อสู้กันว่าใครเร็วกว่าชนะดังนั้นของ BI วันนี้เราผมคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ2ปีบวกลบแล้วแต่ชนิดบางตัวก็อยู่ภายใน2ปีเพราะฉะนั้นตอนนี้เม็ดเงินจะเข้ามาสิ่งที่จะทำก็คือว่าวันนี้เราจะมอนิเตอร์ว่าเม็ดเงินเท่าไหร่นี่กลับเข้ามา อาจจะมีอุตสาหกรรมบางชนิดนะครับวันนี้เริ่มเข้ามาแล้วเขาก็เริ่มหยุดดูแล้วว่าโดยเฉพาะ อุตสาหกรรมที่เป็นสีเขียวจริงๆและตลาดเฉพาะจริงๆ captive เช่นเหล็กเนี่ยครับอาจจะมีอุตสาหกรรมบางอย่างที่ทำ green steel อันนี้ขึ้นมาเป็นตลาดเฉพาะเลยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้แย่งตลาดในประเทศแล้วก็ไปที่ไหนมีลูกค้าเฉพาะถ้าได้อย่างนี้เนี่ยเข้ามามันก็จะเป็นการลงทุนที่มีการจ้างงานค่อนข้างดีเป็นต้นอย่างไรก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของพื้นที่นะครับซึ่ง เขาทางด้านนิคมจะต้องเตรียมตัว EC ต้องเตรียมตัวขณะเดียวกันเรื่องพลังงานเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยอมรับครับว่าพลังงานบ้านเราค่อนข้างจะไม่ competitive หรือแพงไปนิดนึง4บาท10ตังค์4บาท20ตังค์เนี่ยท่านเอา35บาทหารก็ตกประมาณสัก11 14เซน แพงไปครับนะครับ14เซน13เซนอย่างเงี้ยนะครับก็คน ว่าแพงไป ดังนั้นสิ่งที่จะ compete ได้เนี่ยจริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 8-10 เซน นะครับถ้า 8-10 เซนก็คืออยู่ที่3บาท70นะครับ3บาท50นะครับบวกลบขึ้นไปอันแต่ละเฟสขึ้นมาทีนี้ถามบอกว่าค่าไฟมันจะลดได้ไงผมอยากให้โครงสร้างแบบนี้ครับ ท่านดูยังไงมันก็ไม่น่าจะลดได้เลยครับ เพราะว่าต้นทุนมันก็คือต้นทุนโรงไฟฟ้า บวกด้วยค่าเชื้อเพลิง แต่นี้ผมอยากจะมีข้อ สมมุติฐานอยู่ข้อหนึ่งว่าวันนี้โรงไฟฟ้าที่เราสร้างเนี่ยหลายๆท่านก็ได้อภิปรายไปแล้วว่าเรามีโรงไฟฟ้าที่เกินอยู่ ในแง่ของ installation เนี่ยเกินทั้ง 50-60% แต่ในแง่ของ capacity แล้วจริงๆอาจจะเกินทั้งหมื่นกว่าเมกะวัตต์ดังนั้นการใช้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ค่าไฟแพงเพราะอะไรครับเพราะเราเตรียมตัวไว้ค่าไฟต้นทุนทั้งหมดเอามาใส่ในตะกร้าแล้วมาหารจ่ายให้คิดเงินกับประชาชนหรือพูดเสมือนหนึ่งว่าสิ่งที่เราเตรียมไว้เหลือเนี่ยก็มาเก็บเงินด้วย ทีนี้ถ้าการใช้ไฟมันขึ้นมาเนี่ยนะครับก็แปลว่าอะไรครับ เรากำลังจะมานำกลับมาผลิตไฟต้นทุนเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเฉพาะเชื้อเพลิงแต่สามารถขายได้มากขึ้นอีกหมื่นกว่าเมกก็แปลว่าตัวหารเนี่ยมันจะลงมาโดยปริยายจาก4.10 บาทถึง4.20 บาทลงมา4 บาทนี่คือขั้นที่1ถามว่ามันจะมี demand ขึ้นมาถึงหมื่นกว่าเมกไหมผมอยากจะเรียนนะครับวันนี้ Data Center เอ่ยหลายๆแห่งนะครับแม้กระทั่งพวกทำไบโอพลาสติกเนี่ยเข้ามาทุกคนต้องการหมดแต่เขาต้องการไฟฟ้าสีเขียวเป็น2เฟสเฟสแรกยอมใช้ครับประเทศไทยมีอะไรใช้อย่างนั้นก่อน ทำไมเขาถึงยอมมาเมืองไทยเพราะไปหลายประเทศแล้วไฟไม่พอทันทีเขาถึงมาเมืองไทยนี่คือจุดหนึ่งที่เขามาเมืองไทยดังนั้นเขายอมใช้อยู่นะครับประมาณ5ปีบวกลบแล้วก็ขอเปลี่ยนไปใช้สีเขียวสีเขียวก็มี2ประเภทครับประเภทที่เขาต้องการจะผลิตเองสีเขียวแล้วก็ขึ้นอาศัยสายส่งเราจ่ายค่าสายส่งแล้วก็คิดนั่นคือเฟสที่2อีกประเภทหนึ่งใครก็ได้เป็นคนทำแล้วผมขอซื้อที่โน่นแล้วก็ใส่สายส่งมาแล้วออกใบรับรองให้ผมผมก็ได้ใบประกาศนียบัตรหรือเป็น ไลเซนส์ที่เป็นสีเขียวก็แปลว่าไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันก็จะเข้าไปในจุดนี้แต่มันยังไม่ลงอีก เพราะว่าหลังจากที่มันลงถึงจุดหนึ่งเราก็ยังแข่งขันไม่ได้สิ่งที่จะลงก็คือต้องเปลี่ยนโครงสร้างของการผลิตไฟจากที่เป็นไฮโดรคาร์บอนเป็นสิ่งที่มีต้นทุนต่ำกว่าไฮโดรคาร์บอนคำว่าไฮโดรคาร์บอนนี้ก็คือก๊าซธรรมชาติหรือ LNG ที่เราใช้ ถามบอกว่าวันนี้เทคโนโลยีเปลี่ยนผมอยากให้ท่านทราบนะครับถ้าท่านพูดถึงโซล่าถึงแม้จะใช้พื้นที่เยอะเหลือเชื่อครับ สมัยก่อนเมกะวัตต์128ล้านบาทต่อเมกะวัตต์นะฮะถ้าท่านจะสร้าง เดี๋ยวนี้ ผมคิดว่า10กว่าล้านเท่านั้นเองครับโดยเฉพาะตัวแผงเนี่ยเหลือเชื่อเลยเมื่อก่อนเนี่ยนะ70-80 ล้านต่อเมกวันนี้เหลือ5ล้านบาทบวกลบก็แปลว่าท่านสามารถที่จะทำได้ถ้าส่วนใหม่ที่ขยายเมื่อลูกค้ามีความต้องการเปลี่ยนสัดส่วนของไฮโดรคาร์บอนมาเป็นสิ่งที่เป็น renewable มากขึ้นนี่คือทางที่1นะครับมันต้นทุนของส่วนนี้ก็จะถูกลงผมคิดว่าไม่เกิน2บาท นะครับ ดังนั้นอันนี้ก็คือข้อเท็จจริงของการที่เรียกว่าการที่ค่าไฟจะลงก็คือต้องเปลี่ยนโครงสร้างค่าไฟมันไม่ได้เปลี่ยนได้ทันทีไม่สามารถจะเป็นลดตรงไหนได้ทันทีแต่ด้วยปริมาณที่มากขึ้นและสัดส่วนของที่มากขึ้นเราไปเปลี่ยนเลือกชนิดที่มันถูกลง นะครับอันนั้นก็คือวิธีที่จะแก้มันนะครับ เรื่องถัดมานะครับผมก็อยากจะเรียกว่าส่งออกก็คือการท่องเที่ยวก็คือส่งออกชนิดหนึ่งคล้ายๆกันนะครับก็คือคนมาใช้เงินที่เรา ถูกต้องเลยครับผมคิดว่าวันนี้การที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาเยอะเหมือนเดิมเนี่ยลำบากปีแล้ว 35.5 เราคิดว่าเป็น 38.5 เนี่ยการที่คนจะไปเที่ยวเนี่ยนะไม่ง่ายแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องทำให้ได้ก็คือว่าเมื่อมาแล้วอยู่นานขึ้นได้ไหม เมื่อมาแล้วใช้จ่ายเงินมากขึ้นได้ไหมสิ่งนี้อย่างราวแนวนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้อยู่ได้นานขึ้นเพื่อจะให้ภาษาที่ว่าค่าจ่ายต่อหัวเมื่อเข้ามาแล้วจะดีขึ้นนี่ผมเพิ่งไปเก็บตัวเลขจากสาธารณสุขนะตกใจนะครับที่เข้ามา 35.5 เนี่ยมีจำนวนประมาณน่าจะจับตัวเลขไม่ผิดประมาณมากกว่า3ล้านคนนะครับที่เข้ามาเมืองไทยเพื่อสาธารณสุข เป็นคนมีสตังค์ครับมันกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะมากขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีโรงพยาบาลที่ดีนะครับมัน value added ก็จะค่อนข้างเยอะของในกลุ่มที่ท่องเที่ยวนะครับนั้นสรุปก็คือว่าทำให้เขาอยู่นานขึ้นก็ต้องมีอะไรให้เขาคิดว่าเขาจะน่าอยู่สมัยนี้คนจะไม่ช้อปปิ้งมากแล้วครับเข้ามาต้องการในสิ่งที่ตัวเองต้องการไปดูสิ่งต่างๆที่เขาอยากเห็นไป enjoy ในสิ่งที่เขาอยากจะดูนะครับเพราะนั้นเราจะต้องมีรายการต่างๆเหล่านี้อีกเรื่องหนึ่งผมอยากคิดว่าตัวนี้น่าเป็นเครื่องจักรแต่เป็นเครื่องจักรที่มันไม่ได้เกิดขึ้นใน3ปีบวกลบนี้แน่นอนเครื่องจักรตัวนี้จะต้องเกิดอย่างน้อยๆต้องขึ้นไปจาก3ปีขึ้นไปถึง10ปี เครื่องจักรนั้นคืออะไรครับ ชัดเจนครับมันเริ่มเป็นเงาแล้วท่านจะเห็นว่ารัฐบาลได้จ่ายเงินแล้วไปอยู่ในหนี้สาธารณะแล้วก็คืออะไรครับ Logistic Base ก็คือวันนี้เราเพิ่มรถไฟรางคู่แล้วประมาณเกือบ 1,000 กิโลการเพิ่มไป 1,000 กิโลเนี่ยทำให้การขนส่งได้มากขึ้น แล้วก็เชื่อมเป่าไปทางอีสานลงมากรุงเทพนะครับแล้วก็ตะวันตกไปตะวันออก แปลว่าการขนส่งวันนี้เราได้เตรียมตัวมาแล้วหลายปีอันที่สองรถไฟความเร็วสูงต่างๆเหล่านี้ถ้าท่านดูหลุดแล้วในที่สุดแล้วจากประเทศที่ส่งออกเยอะที่สุดในโลกนะครับผ่านลาวมาเนี่ยก็จะมาเข้าทางหนองคาย และในที่สุดก็มาถึงกรุงเทพต่อได้เลย แล้วก็มีคนเล็งไปแล้วครับไปทางใต้สาเหตุที่เขาไปทางใต้นี่เขาชี้มาเลยครับเขาอยากได้ตรงที่ เป็นท่าเรือส่งออกเพื่อจะส่งออกไปทางอันดามันก็พูดได้ง่ายเลยนะจังหวัดระนองเป็นสิ่งที่ใครๆก็ถามผมว่าจังหวัดนี้ดีไหมดีเพราะเขาคิดว่าจากจังหวัดระนองเนี่ยนะครับทำทางข้ามไปทางฝั่งชุมพรก็ง่ายๆอีก ซึ่งเรียกว่าแลนด์บริดจ์ตัวผมเนี่ยคิดว่าแลนด์บริดจ์เนี่ย alone หรือโปรเจกต์เดียวเนี่ยมันไม่ viable คือมันไม่คุ้มทุนแล้วครับเอาเรือมาจอดแล้วคนมาฝั่งนี้ยังไงก็ไม่คุ้มทุนแต่ถ้าท่านมีเส้นทางจากเหนือมาใต้เนี่ยมันจะเป็นเส้นทางส่งออกของสินค้าสำเร็จรูปทั้งจากไทยและจากข้างบนนะฮะไม่ต้องพูดประเทศที่ใหญ่ที่สุดแล้วออกไปทางโน้นขณะเดียวกันเมื่อเป็นเส้นทางออกของสินค้าสำเร็จรูปก็จะเป็นทางเข้าของสินค้าวัตถุดิบก็จะเข้ามาเมื่อมีวัตถุดิบเข้ามาก็จะมีสำเร็จรูปเข้ามาแล้วก็ข้ามมาทางชุมพรสามารถที่จะมาส่งให้ในที่ที่ทั้งแถวนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเป็นโดเขาวางแผนเขาเขียนให้เราหมดเลยว่าถ้าเขาเป็นอย่างนี้เขาจะทำดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราพูดและอยู่ในแผนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดให้ครบหมดก็คือว่าเราจะเป็น trading แล้วเราไม่สามารถจะเป็น fin hub หรือ financial hub ได้เลยครับถ้าไม่มีการแลกเปลี่ยนตราบใดที่เรามีการแลกเปลี่ยนแล้ววันหนึ่งมันก็จะเป็น financial hub เช่นเดียวกับสิงคโปร์เช่นเดียวกันแล้วเราเป็นทางเลือกทางเดียวนะครับที่จะออกได้ในยามที่เกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างประเทศผู้ยิ่งใหญ่สองแห่งการมาทางทะเลลำบากอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจนะผมก็ไม่อยากจะเรียกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจมันเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเติมเม็ดเงินเข้าไปด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ก็อย่างที่เรียนนะครับวันนี้หนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วระดับที่ทุกคนก็รับไม่ไหวเราจะเติมเงินด้วยวิธีใดเราก็เติมซึ่งผมเดี๋ยวก็จะ มาเชื่อมกับเรื่องการเติมเงินผ่านดิจิทัลนิดนึงผมอยากจะเรียนครับว่าการเราใช้ศัพท์ว่า stable coin นี่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับการใช้ stable coin มันไม่มีสมบัติไหนตัวไหนเป็น stable coin แล้วไม่สามารถจะพิมพ์เงินไปเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยวันนี้ด้วยกฎหมายแบงก์ชาติเนี่ยผมไม่สามารถหรือกระทรวงคลังไม่สามารถพิมพ์เงินใหม่ขึ้นมา คู่ขนานหรือแข่งกับแบงก์ชาติได้นอน สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราไม่สามารถเพิ่มปริมาณใหม่แล้วเราทำไปทำไมครับ เราทำเพื่อให้มันมี สภาพคล่องมากขึ้นเข้าสู่สื่อรายย่อยมากขึ้นเพราะดิจิทัลอย่างน้อยเนี่ยท่านไปถึงผมยกตัวอย่างเช่น รัฐบาลเวลากู้หนี้จากประชาชนซึ่งเราออกแล้วปีหนึ่งประมาณแสนล้านบาท สมมุติว่าเราออกมาสักส่วนหนึ่งปกติแสนล้านบาทนี้จะไปถึงสถาบันมั่งหรือไปถึง คนที่มีเงินครับจองที1 ล้าน3 ล้าน5 ล้านเราไม่สามารถไปถึงคนที่มีเงินฝาก10,000 20,000ได้อยากจะซื้อ 2,000 ก็ซื้อไม่ได้งั้นถ้าท่านจะซื้อผ่านตัวนี้ท่านก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นโทเก้นแล้วครับเป็น G token ไปเลยแต่ไม่เป็นเงินใหม่เพราะตัวนี้เทียบเท่ากับ นะครับแล้วก็ถ้าเรามีกฎหมายอยู่ใน definition มันก็รองรับความของมันก็ไม่มีอะไรแปลกเลยครับมันก็เพียงทำให้การ exchange เนี่ยง่ายบนแพลตฟอร์มเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีก็สามารถที่จะไป exchange นะครับทั้งลงได้ทั้งขายได้ทั้ง primary market และ secondary market ความหมายคือ ต่อไปนี้ถ้าผมเป็นแม่ค้าหรือเป็นใครก็แล้วแต่มีเงินเก็บอยู่สัก 20,000 แล้วผมอยากจะซื้อพันธบัตรรัฐบาลผมไม่ต้องไปแย่งเลยครับผมก็สามารถซื้อได้แทนที่จะไปฝากที่ธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยต่ำผมก็จะได้ดอกเบี้ยเท่ากับที่รัฐบาลให้เป็นต้น ซึ่งต่างประเทศเข้ามาทางนี้นะครับแล้วผมก็ไม่อยากจะเรียกว่านี่เป็นเงินใหม่ที่รัฐบาลพิมพ์นี่คือเงินที่ถูกต้องเลยนะครับเสมือนหนึ่งที่แบงก์ชาติได้อยู่เราจะไม่ทำอะไรที่ออกไปจากสิ่งที่แบงก์ชาติยังไม่เห็นด้วยนะครับ เรื่องอื่นๆเรื่องตลาดหุ้นนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ในเรื่องของความ ที่ทำให้เกิดความได้เปรียบของนักลงทุนต่างประเทศต่อนักลงทุนไทยเนี่ยเราได้แก้ไปแล้ว 8-90% นะครับเหลืออีกเรื่องหนึ่งต้องกระทำให้เขาเห็นว่าคนที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยและทำไม่ถูกนี่ต้องได้รับการลงโทษถูกครับวันนี้พลกรเนี่ยอยู่ในชั้นที่กำลังทบทวนอยู่นะครับโดยทั้งกฤษฎีกาทั้งหลายๆแห่งที่จะให้ความเห็นว่าจะทำอย่างไร ให้อำนาจเนี่ยเราจะไม่ได้ให้เยอะหรอกครับเราจะเลือกเฉพาะเคสที่มันมีปัญหาจริงๆยกตัวอย่างที่เราเพิ่งเจอในปีที่ผ่านมาหรือ2ปีที่ผ่านมา2เรื่องใหญ่ๆเงินหายไปเลยนะครับในวันเดียวเนี่ย 4,000 กว่าล้านไปถึงใครดูออกแต่ไม่มีอำนาจที่จะสอบสวนไม่มีอำนาจที่จะจัดการได้สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเพิ่มอำนาจให้นะครับแต่ทำงานควบคู่กับหน่วยสอบสวนไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายส่งฟ้องก็ต้องผ่านอัยการอยู่ดีจะไม่มีการโอเวอร์ไรด์หรือไปอำนาจคนอื่นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการสร้าง เรื่องสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เรื่องการแก้หนี้ การแก้หนี้เนี่ยมันเป็นปกติแล้วขั้นตอนด้วยทั่วไปคนเวลามีหนี้นะสิ่งแรกก็คือขอยืดหยุ่นกันนะครับขอยืดหนี้ จ่ายน้อยลงยาวขึ้นอันนั้นนะทำได้เฉพาะคนที่ยังพอมีกำลังอยู่ ซึ่งเราก็ได้ทำไปนะครับของคนที่มีหนี้ติดแล้วไม่เกิน1ปี แล้วก็จำนวนไม่มากนักเราขึ้นมาก็ปรากฏว่าจริงครับอย่างที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติได้บอกแล้วก็บอกแล้วว่ามีคนมาไม่เยอะมาแค่30 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับแต่เราคิดว่าวันนี้เนี่ยมันกำลังเข้ามาไล่จุด ผมก็ว่าไม่เกิน 50% สุดท้ายเงินที่เราเตรียมไว้เพื่อจะช่วยเหลือปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยคงจะใช้ไปแค่ครึ่งเดียวไม่ถึงครึ่งหนึ่งดีอย่างไรก็ตามเมื่อเราเอาหนี้ทั้งหมดซึ่งเรียกว่า 13.6 ล้านล้านหรือ 16.6 ล้านล้านเนี่ยนะครับเอาขึ้นมาดูเราจะมาพบดังต่อไปนี้นะครับซึ่งก็เป็นตัวเลขที่เราดูเราไม่คิดว่าเราจะซื้อหนี้ทั้งระบบหรอกครับ 13.6 ล้านล้านเราคงไม่มีปัญญาจะซื้อหรอกขนาดของเศรษฐกิจก็อยู่ที่19ล้านล้านกว่าถ้าเราจะไปซื้ออะไร13มันเป็นไม่ได้เพราะใน 13.6 ล้านล้านมีหนี้ที่ไม่เสียปนอยู่ด้วยประมาณสัก6ล้านล้านนะครับ ดังนั้นเราก็คงไม่ไปซื้อส่วนนั้นเราจะเลือกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นหนี้เสียแล้ว แล้วถ้าเป็นหนี้เสียแล้วเราก็จะไม่ไปเลือกเอาสิ่งที่เขาลูกหนี้กับเจ้าหนี้เขากำลังจะเจรจากันอยู่พวกนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้ขนาดใหญ่ มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเขากำลังเจรจาใหญ่เรายังไม่ไปแตะนะครับเป็นหน้าที่ของธนาคารที่จะนั่งเจรจาและคิดกันเองเราจะเลือกจะส่วนที่เจ้าลูกหนี้เนี่ยไม่มีปัญญาแล้วไม่มีหลักทรัพย์จำนวนน้อยๆกู้มากินแล้วก็แบงก์ก็ไม่รู้จะตามหาได้ตัวที่ไหน หนี้ทั้งหมดที่บอกว่าเยอะๆและเกิดปัญหาทั้งหมดเนี่ยนะครับมีอยู่ทั้งหมด5ล้านกว่าคน แต่ถ้าเรากี้ส่วนนี้ที่เป็นน้อยๆและไม่มีหลักประกันเนี่ยนะครับแล้วก็ยอดน้อยๆเนี่ยได้ถึง3ล้านกว่าคนแปลว่า 65% ของคน5ล้านกว่าคนเนี่ยจะถูกแก้ไขและใน3ล้านกว่าคนเนี่ยนะครับเป็นหนี้ที่ติดอยู่ประมาณ 123,000 ล้านเมื่อเทียบกับ 13.6 ล้านล้าน ก็แปลว่าด้วยเงินนิดเดียวนะครับแต่ทำให้คนมีความทุกข์ขึ้นไปถึง3ล้านล้านกว่าคนและสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่แบงก์ก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะหาตัวก็ไม่เจอนะครับดังนั้นการที่เราเอาเข้ามาแล้วประชาสัมพันธ์ให้ดีว่าสิ่งนี้เราจะทำการซื้อหนี้มาเพื่อแก้ไขให้ท่าน ไม่ได้แก้ไขอย่างเดียวให้หนี้ท่านลดหรือหายไปแล้วครับท่านจะจ่ายนิดเดียวหรือจ่ายตามความสามารถทำได้เพราะอะไรครับเพราะว่าธนาคารก็ไม่ทราบว่าจะ handle อย่างไรแล้วสิ่งที่จะทำคือหนึ่ง เราจะหาทางเวฟก็คือว่าวิธีที่จะให้ท่านได้รับการเวฟในสิ่งที่เป็น NCB โดยมีเงื่อนไขขึ้นมาว่าท่านได้รับเวฟเฉพาะกลุ่มนี้นะให้รหัสเป็นพิเศษไปก็แปลว่าท่านสามารถที่จะเมื่อหลุดจากนี้ท่านสามารถจะไปหาธนาคารเพื่อกู้ส่วนจะให้ท่านกู้หรือไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านจะต้องพิสูจน์ดังนี้ว่าท่านจะสามารถจะกู้ได้ไหมก็คือให้โอกาสอีกวันนี้เราได้นำร่องนะครับผมลองให้ออมสินนำร่องดูแลทั้งที่โครงการนี้ยังไม่เสร็จเลยเปิดแล้วครับ 10,000 ถึง 20,000 300,000 บัญชีใช้เงิน 4,000 ล้านบาท ให้ดอกเบี้ยน้อยนะครับนั่นเลยบอกว่าส่วนนี้เนี่ยเราก็จะให้ปรากฏว่าเปิดได้แค่3วันนะครับเปิด 300,000 บัญชีวันนี้เข้ามา 400,000 กว่าแล้วแปลว่ามีคนที่ไม่เคยได้สินเชื่อเลยเป็นแม่ค้าค้าขายเนี่ยอยากได้เงิน 10,000 ถึง 20,000 วันนี้มาสมัครแล้วถึง 450,000 บัญชีนะโดยประมาณขณะที่เราเตรียมไว้ประมาณ 300,000 บัญชีถ้าดูแล้วควบคุมได้กำกับดีทุกอย่างดีนะครับเราก็ขยายผลไปคนที่ไม่สามารถเข้าสินเชื่อดังนั้นการแก้ปัญหานี้ก็จะแก้ปัญหาที่ไปที่ตัวเล็กๆก่อนนะครับส่วนเรื่องโครงสร้างใหญ่ๆผมพูดมาคู่นะครับผมคิดว่า ผมก็คงได้ให้ภาพเนี่ยนะครับไปกว้างๆแล้วว่าเราจะทำถึงแม้ว่าจะยาก เห็นด้วยครับเศรษฐกิจลำบากมานาน แต่ก็ต้องทำ แล้วหลายๆอย่างเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ภายใน1วัน1อาทิตย์1เดือน1ปีหรือ2ปีหลายๆอย่างจะต้องทำคู่ขนานกันไปนะครับก็ผมก็เรียนว่าต้องขอบคุณนะครับที่หยิบปัญหาขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราได้ต้องตื่นตัวต้องแก้ไขปัญหาสู้กับปัญหามันนะครับก็ขอเรียนให้ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ทราบครับว่าเราตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาจริงๆครับทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปได้นะครับจาก3เมื่อเรา3แล้วอยู่ตัวนิ่งแล้วก็สามารถจะเคลื่อนไปสู้กับประเทศเพื่อนบ้านได้ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ